มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จากประเด็นร้อนที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งพยาบาลสาวถูกญาติคนไข้ ซึ่งเป็นผู้ชายตบหน้า2 ครั้ง หลังไม่พอใจภรรยาถูกเตือนไม่ให้พาเด็กเข้าเยี่ยมคนไข้ใน ICU เรื่องราวใหญ่โตซึ่งพี่สาวของพยาบาลรายนี้รวมไปถึงกระทรวงสาธารณสุขจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด จากประเด็นนี้ทางด้าน พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ออกมาโพสต์ Facebook ถึงกรณีนี้บอกว่าทราบข่าวว่าพยาบาลโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ถูกญาติคนไข้ตบหน้าเหตุห้ามไม่ให้พาเด็กเข้าเยี่ยมยายในห้อง ICU กรณีลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นหลายครั้งที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะแต่ยังไม่เคยมีอันธพาลตัวไหนสามารถทำร้ายบุคลากรในสังกัดโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะได้ผมเองในฐานะผอ.โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะมีคำสั่งว่าหากเกิดสถานการณ์อันธพาลก่อเหตุแสดงท่าทีที่จะทำร้ายบุคลากรในโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะให้พนักงานพร้อมใจกันตอบโต้กลับทันที โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเป็นโรงพยาบาลของสุภาพชนเป็นเขตรักษาความสงบเรียบร้อยปลอดภัยปลอดอันธพาลปลอดผู้ไร้มารยาทสังคมโรงพยาบาลไม่นิยมใช้ความรุนแรงยกเว้นจำเป็นต้องป้องกันตนเองเราจะตอบโต้กลับด้วยความรุนแรงกลับทันที พวกโลกสวยอันธพาลผู้ไร้มารยาทสังคมอวดเบ่งหัวหมอกรุณาอย่าใช้บริการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเป็นโรงพยาบาลของสุภาพชนที่มีความเข้มงวดเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวดุดันครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ